รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตกลงฉันจะเออสั่งอาหารจะกินอะไรยังไงไหนเทคโนโลยีจิ้มตรงไหนกัน
อาจารย์หยิบโทรศัพท์มือถือของอาจารย์และสแกน คิว อาร์ Code บนโต๊ะได้เลยครับ
อ๋อ ต้องสแกนนี่เลยเหรอกลับหน้าหลักตรงไหนอะนี่เหรอ อ๋อรูปบ้านไป home ย่ะฉันเก่งนะยะคอมพิวเตอร์ไม่รู้ฉันสั่งมาลองก่อนไม่อร่อยฉันจะคืน คุณผู้ชมเดี๋ยวนี้ ไปไหนตอนไหนอะสถานที่ทุกที่นะฉันก็ไม่อยากจะบ่น ไม่รักธรรมชาติ ทำลายแต่สิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยขยะถุงพลาสติกพลาสติกเต็มไปหมดเห็นไหมเนี่ย ไปไหนมาไหนฉันก็ไม่อยากให้เอาอาหารมาใส่ถุงพลาสติกฉันกินหมดกินไม่หมดฉันก็ใส่ตรงนี้ฉันไม่ได้ไปไปขโมยปิ่นโตที่วัดมานะซื้อฉันไปซุปเปอร์มาร์เก็ตฉันก็ซื้อถุงผ้าไปนะฉันหิ้วถุงผ้าถุงเบลอลากเป็นกระสอบเลยคุณเพราะซื้อเยอะ ไม่อยากให้ถุงพลาสติกเป็นรกบ้านฉันขณะนี้อยู่บางปูที่ร้านสายลมบางปูเขาบอกร้านนี้ส่งเสริมแล้วก็อนุรักษ์ธรรมชาติธรรมชาติเดี๋ยวคุณมาดูแล้วกันว่าฉันจะเอาปิ่นโตนี้ไปแล้วมันเกิดประโยชน์กับชีวิตฉันไหมมันต้องมีของดีสิไม่งั้นจะมาทำไมเปลืองค่าน้ำมันรถแต่ฉันขอนั่งก่อนนะ กินลมให้พุงมันป่องเล่น
สุขอย่างยิ่งพาฟินท้าลมร้อน วันนี้ปักหมุดเที่ยวกันที่ร้านสายลม บางปู จังหวัดสมุทรปราการ บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติ การเดินทางก็สะดวกสบายไม่ยุ่งยาก เหมาะสำหรับยกครอบครัวมาหาของอร่อยๆกินกัน ที่นี่เป็นทั้งคาเฟ่ ร้านอาหาร และแหล่งเรียนรู้กิจกรรมศิลปะ คือได้กิน ทำงานศิลปะ และรักโลกไปด้วยในตัว เมื่อกระแสรักโลกกำลังมาแรง ที่นี่เขาจะมีการลดละเลิกการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เพื่อแก้ปัญหาขยะพลาสติกล้นบ้านล้นเมือง เอาเป็นว่าวันนี้สุขอย่างยิ่งฟินคูณสองแน่นอนครับ
ทำไมร้านเราชื่อสายลมล่ะ
เพราะลมทะเลมาครับตลอดเวลา
อ๋อสัมผัสได้นะเนี่ยได้กลิ่นทะเลทะเลนะ
ครับผม ครับ
ลมแรงอยู่นะ
ครับ
ทีนี้เท่าที่ทราบเนี่ยร้านเราเป็นอะไรไม่ถูกโฉลกกับพวกพลาสติกเหรอเห็นบอกว่าจะทำอะไรก็ต้องใส่ปิ่นโต
ใช่
น้ำก็ไม่มีหลอดให้
เป็นแก้วเซรามิกครับ
เออทำไมอ่ะ
ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่เขตป่าชายเลนเขตทะเลเราต้องการอนุรักษ์ครับแล้วก็ไม่อยากให้ขยะที่มันหลุดเล็ดลอดออกจากร้านเราไปเนี่ยเราไปย่อยสลายไม่ได้
ค่ะ อืม โอ้ใช่เป็นความคิดที่ดีนะคุณผู้ชมเห็นสารคดีเมืองนอกนะเต่ากับสัตว์ทะเลตายเพราะพวกขยะที่มนุษย์ทิ้งลงไปในน้ำเยอะนะ
อ่า ครับ ใช่ครับ
โอ้เห็นแล้วน่าสงสารจังเลย
เพราะว่าจริงๆแล้วร้านเรามีคอนเซ็ปต์คำว่า eat ครับ
อีท
Earth คือตัว E ตัวแรก
ค่ะ
A คือ Art และติดตามด้วยเทคโนโลยีครับ
แล้วคำว่าเทคโนโลยีมันมาอยู่ในอาหารได้ยังไงอ่ะ
เทคโนโลยีเวลาที่อาจารย์จะไปนั่งทานอาหารเนี่ยครับคือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องสั่งผ่านโทรศัพท์มือถือเท่านั้น
อืม อ๋อ
มีบริกรแนะนำให้นั่งแล้วก็
อ๋อ
แจกรหัสผ่านสำหรับการเข้าถึงเมนูครับผม
อ๋อเล่มเล่มอะไรก็ไม่มี
ใช่ลดการสัมผัส
อ๋อ แล้วถ้าเกิดฉันมาแล้วฉันลืมมาโทรศัพท์มาละ
ก็เดี๋ยวให้ลูกน้องสั่งให้ได้
อ๋อนึกว่าอดกิน
ครับผมให้พนักงานจัดการให้
เออก็โอเคนะ
<laughs> ได้
คอนเซปต์ดีจังเลยมีเทคโนโลยีด้วยเออโอเคแล้วจ่ายเงิน
ครับ จ่ายเงินก็ผ่านโทรศัพท์ได้เลย
ผ่านเถอะ แล้วเรื่อง art ล่ะ
เกี่ยวกับอาร์ตกิจกรรมที่เราจะมีก็ทุกวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับผมก็จะมีปั้นเซรามิก
อ๋อ
paint สี paint กระเป๋าอ่าแล้วก็เกี่ยวกับงานต้นไม้ปลูกต้นไม้ที่นี่มีเวิร์กช็อป
อืม ฟรีได้เสียเงิน
ถ้ามาศึกษาฟรีแต่ถ้าเกิดร่วมกิจกรรมทำเวิร์กช็อปก็จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายใช่
อ่า ก็ต้องซื้อวัสดุ ใช่ไหม
ครับ
โอ้ก็ไม่เร็วนะว่างๆสวไม่มีอะไรทำก็มาฝึกเสได้ความรู้แล้วก็เพลิดเพลินด้วย
ครับ
สุขอย่างยิ่งขอพักสักครู่ แล้วไปดูเมนูอร่อยๆ จากโกกิกันก่อนนะครับ
โกกิเติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่เพิ่มความสุขทุกมื้ออาหารให้กับทุกคนในครอบครัววันนี้ชวนคุณผู้ชมมาทำรากบัวทอดไส้กุ้งเมนูทำง่ายดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ เทเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยเนื้อกุ้งสับ มันหมูบด พริกหม่าล่าสำเร็จรูป น้ำตาลทรายและน้ำมันงา เคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่ต้นหอมซอย เคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ตักส่วนผสมไส้กุ้งที่เตรียมไว้ลงบนรากบัว ประมาณ สิบ กรัม ปิดด้วยรากบัวอีกหนึ่งชิ้น บีบให้ติดกัน เตรียมไว้ เทแป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ใส่น้ำเย็นจัด และต้นหอมซอย คนให้เข้ากัน นำรากบัวที่ใส่ไส้ไว้ลงคลุกกับแป้งประกอบอาหารราโกกิให้ทั่วทั้งชิ้น ต่อด้วยนำลงชุบแป้งที่ผสมน้ำ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดรากบัวทอดไส้กุ้งใส่ภาชนะ รับประทานกับน้ำจิ้มบ๊วย ตกแต่งด้วยใบบัวบกให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู รากบัวทอดไส้กุ้ง ของว่างกินเล่นยามบ่าย กรอบอร่อยทันสมัยใช้โกกินะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแบตหมด ไม่ต้องกินแล้วเสโต๊ะนี้ ยู ศูนย์แล้วถ้าเกิดพอฉันสแกนเสร็จฉันก็ไปแลกกล่องนี้กับโต๊ะอื่นจะได้สแกนจ่ายต่างกันขี้โกงหน่อยเดียว
ซี ซี Calcium and Collagen Plus สูตรใหม่ คอลลาเจน Type ทู ผสมวิตามิน ซี วิตามิน ดี และกรดอะมิโน
ช่วงยิ่งสุขกับยิ่งศักดิ์ สวัสดีค่ะอาน
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีคร
โอ้คิดถึงัอ่ะนี่เห็นภาพนะโพสต์ตรงนู้นโพสต์ตรงนี้แล้วก็ยังเห็นเลยคุณแม่สวยแล้วก็สุขภาพแข็งแรงท่านเป็นยังไงบ้าง
บคิดถึงเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าคุณแม่ผมแข็งแรงนะครับ จริง ๆ แล้วใน แปดสิบ กว่านะผมยังรู้สึกเลยว่าเออผมคงได้ยีนดีพอสมควรเพราะผมก็ทำงานเยอะนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเขาก็สอนให้เราดูแลตัวเองเยอะเหมือนกันคุณแม่อันก็เป็นคนดูแลตัวเองนะอาจารย์อาจารย์ก็เห็นนอกหัวภายนอกเนี่ยหัวจรดเท้าเขาเป๊ะตลอด
ใช่ ค่ะ จ้ะ เป๊เป็นคนที่แบบประณีต
แต่ก่อนที่อาจารย์จะเห็นว่าอุ้ยอันโพสต์ไปเที่ยวนู่นไปนี่พาคุณแม่ไปนู่นไปนี่มันมีช่วงหนึ่งซึ่งเขาหายไปเลยนะ
อ่า
คืออยู่บ้านเดียวกันแต่ว่าเขาซ่อนตัวอยู่ในห้องค่อนข้างเยอะชวนไปไหนก็ไม่ไปแล้วเขาเหมือนซึมๆอ่ะมันมีช่วงซึ่งแบบเอ๊ะมันเป็นช่วงของวัยหรือเปล่า
อ่า อ่า เหมือนช่วงเขาเบื่อเบื่อชีวิตอะไรอยากคิดอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็เอ๊ะเป็นอะไรคือก็ถามเขาขี้เกียจอะลูกแต่เวลาคุยคุยปกตินะแต่
อ่า
ชวนไปไหนไม่ไปอะไรที่เคยชอบเหมือนไม่ชอบอะไรที่เคยง่ายกลายเป็นเรื่องยากขึ้นเรื่อยๆเราก็เริ่มสังเกตแม้แต่ขยับตัวยังไม่ค่อยขยับตัวเลยนั่งก็นั่งอยู่กับอี้เฉยๆแบบยืนไปไปยืนมามิมาหรือเขายืนอยู่แล้วอ่านลุกลุกนั่งลุกแบบมามินั่งที่อ่านสิเขาเขาไม่คือเขา
ไม่ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถ
ไม่ค่อยเปลี่ยนอิริยาบถเขาจะนิ่งๆแต่วันที่ในที่สุดแล้วเรารู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคือวันหนึ่งซึ่งเราออกไปทานข้าวนอกบ้านกันแล้ววันนั้นมันเป็นวันเกิดของคนในครอบครัวที่เขาต้องไป
เออ จ้ะ
พอไปถึงห้างปุ๊บเนี่ยเขาเดินมากระซิบเลยว่าห้างเนี้ยมีรถเข็นให้หมามียืมไหม ยืมให้หน่อยได้ไหม
ซึ่งเมื่อก่อนไม่เคย
ไม่เคยและไม่เคยพูดและเราไม่เคยรู้ไอ้ทั้งหมดที่เราคิดว่าเขาเบื่อเบื่อจนถึงขั้นผมแอบแอบสังเกตว่าเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่ามันพับพับพับขึ้นมาเลยอ๋อแสดงว่าปัญหาอยู่ที่ขาสิไม่ได้อยู่ที่สมองหรืออยู่ที่ใจ เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
แปลว่าเขาติดขัดหรือเขารู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของเขามันไม่เหมือนเดิมมาเป็นเวลานานแล้วณตรงนั้นคือตกใจแต่วิ่งไปเอารถเข็นมาก่อนนะครับแล้วเขาก็นั่งรถเข็นซึ่งเขาเคยบอกว่าฉันไม่นั่งหรอกถ้าไม่สุดเพราะว่ามันไม่สวยเพราะเขาเป็นคนรักสวยรักงาม
เข้าใจเลยเออ
ใช่แปลว่าเขาเลือกทนมาตลอดวันนั้นเลยจูงมือกันไปแล้วก็ไปตรวจก็เจอผู้เชี่ยวชาญนะผู้เชี่ยวชาญดูแป๊บเดียวนะอาจารย์
ค่ะ
บอกว่านี่คือคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมตามวัย
อ่ะ
ข้อเข่าเสื่อมตามวัยคนไทยเป็นเยอะมากเพราะเราใช้ชีวิตอยู่บนพื้นและเรางอข้อเข่ากันเยอะหรือแม้แต่การออกกำลังกายที่มากเกินไปทำลายข้อเข่าทั้งหมดสองอย่างหลักๆใช้งานหนักสองคือใช้งานนานคืออายุเยอะเพราะฉะนั้นเข่าสองอันเมื่อมันเสื่อมคอลลาเจนที่อยู่ตรงนี้มันเสื่อมสลายหายปุ๊บสองอันเลื่อนมาติดกันทุกครั้งที่คุณขยับมันก็เลยบดเบียดเสียดสี
อีเจ็บ
เราจะรู้สึกมันเอ๊ะมันเหมือนมันไม่เรียบเว้ยมันอาจจะส่งเสียงสุดท้ายมันสึกหรอและถึงขั้นเสียเสียก็ต้องผ่าตัดเปลี่ยนเข่าเนี่ยถ้าเราอายุยืนมากๆสักวันหนึ่งมันคงไปถึงแหละแต่มันไปถึงช้าลงได้นะครับเราก็เลยบอกโอ้คุณแม่ผมทานคอลลาเจนนะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วทำไมมันยังเป็นแบบนี้เขาก็พูดเหมือนคำหนึ่งว่าคนไทยก็กินคอลลาเจนไม่น้อยนะเป็นคอลลาเจนเกี่ยวกับผิวซะเยอะ
อ่า
ใช่ไหมเราจะบอกโอ้ผิวจะได้กระจ่างหน้าจะได้ตึงไม่
เออใช่
แต่จริงๆตัวนี้สำคัญกว่าด้วยซ้ำนี่คือคอลลาเจน type ทู เพราะฉะนั้นถ้าจะกินกินให้ถูกตัวผมกลับไปดูคุณแม่ผมทานเป็นเรียงโต๊ะอย่างเงี้ยไม่มีตัวไหนมีคอลลาเจน type ทู เลยอาจารย์
นั่นไง
เราเลยต้องไปตั้งต้นหาว่าแล้วเราจะหาคอลลาเจน type ทู ได้ที่ไหนเอาจริงๆมันก็มีนะแต่บางยี่ห้อมีแค่เอาไว้โปรโมทว่ามีแต่ใช้งานไม่ได้ผมเจอตัวนี้แล้วผมเลือกตัวนี้ครับหลังจากลองผิดมาตัวนี้คือตัวที่ใส่มงกุฎเลือกฮะ
ค่ะ
ซี ซี Calcium Collagen Plus เพราะนี่มีคอลลาเจน type ทู เขียนไว้ชัดๆหน้ากล่องแล้วผมพลิกหลังกล่องแล้วผมเทียบแต่ละยี่ห้อเลยนะอาจารย์ยี่ห้อนี้มีปริมาณมากที่สุดในคุณภาพที่ดีด้วยและ มาพร้อมกับนี่ฮะแคลเซียมแลคเตตและ L-threonate วิตามินดีวิตามินซีถ้าศึกษามาจะรู้ว่าทั้งหมดตรงนี้ถ้ามันรวมตัวกันครบสัดส่วนนี้มันจะสามารถดูดซึมไปใช้ได้จริงอย่างมีประสิทธิภาพไม่ใช่กินข้างบนเข้าห้องน้ำฉี่ออกหมดนะครับแล้ว plus กรดอะมิโนจำเป็นให้อีกหนึ่งปึกเนี่ยตัว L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  เนี่ย
ค่ะ
สี่ตัวเนี้ยดูแลทั้งเรื่องของฮอร์โมนกล้ามเนื้อและผิวเพราะฉะนั้นอยากได้ผิวตัวนี้ก็จบด้วยและเป็นรสส้มยูสุแค่ฟังก็รู้แล้วว่าอร่อยหวานพอดีแต่ไม่มีน้ำตาลและไม่มีคอเลสเตอรอลเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอ้วนนี่หยิบออกมาปุ๊บเป็นซองฉีกใส่เขย่ากินได้เลยและหน้าตาจะเป็นแบบนี้คุณ
อ่า โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
คอลลาเจนที่ดีต้องใสและไม่มีกลิ่นคาวใดๆเลยและไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นประดิษฐ์นะอาจารย์เข้าใจป่ะ มันเป็นกลิ่นแบบเหมือนกินค็อกเทลดีๆอ่ะ
อืมอืมอืม
และคุณ happy กับการดูแลตัวเองมากผมอยากจะบอกว่าหลังจากที่ทานไปนะเราเห็นความแตกต่างที่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆและมันเปลี่ยนไปเมื่อไหร่ไม่รู้แม้แต่คุณแม่ผมเองฉันกลับมาเป็นแบบนี้ได้เหรอเขาพูดคำนี้เลยอ่ะฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนี่คือความรู้สึกส่วนตัวของเขาคุณดูฮะจากคนที่อาจบอกว่าไม่ขยับตัวนะวันนี้วิ่งเล่นแล้วนะ
เออ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
คือ วิ่งเล่นอาจารย์วิ่งเล่นกับน้องพอน้องพีทได้ อุ้มได้ไปรับไปส่งน้องพอน้องพีทในชีวิตประจำวันในการไปเรียนไปเรียนพิเศษเรียนพิเศษเขาไปด้วย
ค่ะ
แล้วเขายังใส่ส้นสูงอยู่เลย
ใช่ยังสวยอ่ะ
คุณแม่อันนี้ใส่ส้นสูงอยู่แปดสิบ กว่านะฮะทุกวันนี้เขาก็กลับมาสดชื่นเอง ลุกนั่งเดินเหินไปไหนมาไหนได้ ไม่ต้องถึงขั้นว่าวิ่งปลอหรอก แต่ว่าอยู่บนลู่วิ่งเครื่องออกกำลังกายต่างๆ ได้ โดยเราไม่ต้องเคี่ยวเข็น และเชื่อไหมว่าเนี่ยตอนนี้ที่อันพูดอยู่เนี่ยเขาอยู่เกาหลี
ค่ะ อายา
ไปเที่ยวเอง ผมบอกผมไม่ว่าไม่เป็นไรฉันไปเอง คือในวัยแปดสิบกว่าผมยังรู้เลยเขาไปได้ เพราะผมรู้ว่าเขาอยู่ในสภาพที่เฮ้ยเขาแข็งแรงแล้วเขาดูแลตัวเอง
ก็ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนๆเนาะ
ถูกต้องให้โอกาสร่างกายของตัวคุณเองก่อน ซึ่งคุณต้องดูแลร่างกายนี้ด้วยตัวคุณเอง ไม่ใช่หน้าที่หมอหรือหน้าที่ใคร เชื่อพี่อั๋นจัดตามไปเลย เหมือนกับที่คุณแม่พี่อั๋นทานและพี่อั๋นก็ทานแล้ว
ค่ะ
แล้วทานแล้วทั้งบ้านนะครับ นี่คือ ซี ซี Calcium Collagen Plus วันนี้เอาโปรมาให้แบบที่คุณเริ่มต้นได้แบบสบายใจ และอยากให้ทุกคนเริ่มทันทีด้วยเช่นกัน
ค่ะ
สี่ กล่อง ปกติ สามพันสองร้อย บาท วันนี้ต่อหน้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ของเราผมลดให้ทันทีเหลือ
จ้ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และ หนึ่งร้อย ท่านแรกครับ พี่อั๋นแถมให้อีก สาม นี่เกือบเท่าตัวแล้วนะ คุณได้ ซี ซี แบบนี้ เจ็ด กล่องแล้วนะ ยังไม่พอมี เอฟ ซี Fiber อย่างดีให้อีก หนึ่ง กล่อง อันนี้ในนี้มีคอลลาเจน Type หนึ่ง กินไปด้วยกันครบทุกหมด และนี่คือไฟเบอร์จากผักผลไม้อย่างดีอีก ยี่สิบแปด ชนิด และนี่ฮะ นี่คือแก้วสแตนเลสอย่างดี สอง ชั้นนะครับ ใส่ร้อนก็ไม่ลวกมือ ใส่เย็นก็ไม่มีไอ้น้ำเกาะใดทั้งสิ้น และนี่ใหญ่มาก หกร้อย ซีซี แถมให้สวยมากไฮโซ
นี่เก้าแล้วนะ
อ่ะแล้วนี่ฮะ ถุงผ้าของ ซี ซี Family ขนาดพอดิบพอดีอย่างดีเลยนะ ทั้งหมดตรงนี้ สิบ ชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่บวกอะไรเพิ่มเลย ส่งฟรีถึงหน้าบ้านคุณเก็บเงินปลายทาง คุณไม่ต้องโอนเงินด้วยนะ ไม่ต้องกลัวว่า อุ๊ย โอนเงินไปก่อน ช่วงนี้กังวลจังเลยค่ะ เห็นข่าวเยอะ คุณรอรับทั้งหมดนี้แล้วค่อยจ่ายเงินครับ โทรให้ทันเพราะร้อยสายเท่านั้น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปด แปด ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปด แปด อย่าห่วงแต่ว่า โอ๊ยฉันจะสวยไหมหน้าตึงหรือแบบตึง แต่ต้องนอนติดเตียง
อื
ไม่เอาค่ะ คุณต้องเดินได้
ม
คุณต้องไปไหนมาไหนได้ แล้วนี่คือหน้าที่ของคุณ ใช้เขาหนักก็ต้องรักเขาคืนด้วยเช่นกัน
ค่ะ
อันนี้คือ
ย้ำ
โปรที่ดีที่สุดที่คุณสามารถเริ่มต้นได้เชื่อพี่อั๋นเถอะ
ค่ะ
และอย่าเห็นแก่ของถูก ขอให้เห็นแก่ของดีที่อ่ะถ้าเชื่อว่าพี่อั๋นเลือกของดีนะ มั่นใจซื้อตามพี่อั๋นกินตามพี่อั๋นก็ได้ สี่ กล่อง สามพันสองร้อย ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไม่พอแถมให้อีก สาม คุณรับแล้ว เจ็ด วางไว้ให้ทุกที่ในบ้านหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ เจ็ด แล้วยังไม่พอมี เอฟ ซี Fiber ให้อีก หนึ่ง นี่ฮะ แก้วสแตนเลสเก็บอุณหภูมิอีก หนึ่ง ถุงผ้า ซี ซี อีก หนึ่ง รวม สิบ ชิ้น ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปด แปด กดเพื่อเพื่อน add friend นะ at ที เอส เอ็ม แปด แปด กลัวไม่ทันร้อยสายส่งสติกเกอร์มายืนยันไว้ก่อนก็ได้นะครับ คุณเลือกวันรับ คุณเลือกวันจ่ายเงินได้ ทั้งหมดนี้อยู่ในมือแล้วค่อยจ่ายเงิน สิบ ชิ้น หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้วนไม่มีบวกอะไรเพิ่มอีก ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปด ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปด ยี่ห้อเดียวที่พี่อ่านทาน เพราะเราเห็นความแตกต่างจนกล้ามาพูดแบบนี้นะครับนี่เกือบจะพูดว่าทั้งครอบครัวทานเอาครอบครัวมายืนยันกันขนาดนี้
ค่ะ
ถ้าไม่รู้สึกจริงๆ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ไม่มาพูด ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ at ที เอส เอ็ม แปดแปด ซี ซี Calcium and Collagen Plus ครับ
ค่ะจำเบอร์ไว้นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ใช่ไหม
ถูกครับ
อ่าขอบคุณคุณอันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์
ตกลงฉันจะเออสั่งอาหารจะกินอะไรยังไงไหนเทคโนโลยีจิ้มตรงไหนกัน
อาจารย์หยิบโทรศัพท์มือถือของอาจารย์และสแกน คิว อาร์ Code บนโต๊ะได้เลยครับ
อ๋อ ต้องสแกนนี่เลยเหรอ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะคุณน้อง
ขออนุญาตแนะนำนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูแบตหมด ไม่ต้องกินแล้วสิ
เดี๋ยวให้พนักงานช่วยดูแลให้ครับ
เอาทำให้ฉันหน่อยสิเธอฉันแบตหมด โต๊ะนี้ ยู ศูนย์
เป็นรหัสของโต๊ะครับ
แล้วถ้าเกิดพอฉันสแกนเสร็จฉันก็ไปแลกกล่องนี้กับโต๊ะอื่น
ไม่ได้ครับ
ฉันนึกว่าฉันจะแบบโต๊ะนั้นกินน้อยโต๊ะฉันกินเยอะจะได้สแกนจ่ายต่างกันขี้โกงหน่อยเดียว
โอเค
สแกนแบบนี
ค้รับ อ่า ก็จะมีเมนูขึ้นมาให้อาจารย์ครับ
อ๋อก็เลือกเลยมียำปูม้าไหม
ยำปูม้าลูกค้าก็ต้องไปหน้ายำอะค่ะ
อ๋อส้มตำกับยำอากดส้มตำกับยำเจอแล้วนี่ไง
ใช่ค่ะ
นี่คือยำปูม้าป่ะ
ใช่ค่ะ ส้มตำปูม้าค่ะ
อ่ะฉันเอาส้มตำปูม้า
ส้มตำปูม้าครับ
ส้มตำปูม้าอร่อยอ่ะส้มตำปูม้าหนึ่งที่
ครับ recommend ครับผม
สั่งเลยอะไรอร่อยอีกล่ะเธอ
เอ่อ
เมี่ยงปลาช่อนค่ะ
กดค่ะ
ปลาแดดเดียวครับ แนะนำปลาแดดครับผม
แดดเดียวแดดเดียวอยู่ตรงไหนเธอ
ไปหน้าของทอดค่ะ
ครับ
หน้าของทอดอ๋อแดดเดียวคือทอดนะคะอ่ะโอเคค่ะ
ปลาแดดเดียว
นี่ฉันสั่งไปสามอย่างแล้วนะเนี่ย
อาจารย์เอาต้มยำสายลมครับ
เมื่อกี้
ต้องมีคำว่าสายลม
เออฉันฉันฉันอยากกินน้ำน้ำอ่ะอันนี้นะอากดอ่ะฉันสั่งเลยสี่อย่างแล้วพอไหม
ครับผมพอแล้วครับอาจารย์
อ้าว ฉันฉันมีปิ่นโตแค่สามนะ
เดี๋ยวเราทานอันไหนไม่หมดเราค่อยเก็บกลับครับ อาจารย์
อ๋อโอเคโอเคค่ะงั้นก็นั่งรอนะคะนี่คุณ
ครับ
เก๋มากเลยนะเพราะฉันมีความรู้สึกว่าเราไม่ใช่แค่ใช้เทคโนโลยีในการบริการแบบนี้เท่านั้นแต่มันยังทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกว่าเออมันมีความทันสมัย
ครับ ครับ
มันมีความมั่นใจในคุณภาพอาหารมากขึ้นด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารกันนะโอเคค่ะ
ครับ ได้ยินดีครับผมครับ
ไปได้แล้วย่ะ <laughs> ไป โอ้ยสนุกอ่ะ
ขอบคุณครับ
ชอบจังเลยอ่ะตายแล้วเก๋อ่ะ
อร่อยทำง่ายได้คุณค่ากับน้ำมันพืชตรามรกต วันนี้ชวนทำของหวานกับเมนูโรตีกันค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะเปลี่ยนจากโรตีรูปแบบเดิมๆ มาทำเป็นโรตีพันเส้น กลิ่นหอมใบเตย ไปทำกันเลยค่ะ ใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์ลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน น้ำตาลทราย และไข่ไก่ ผสมให้เข้ากัน เติมน้ำใบเตยเข้มข้นนวดประมาณ สามถึงสี่ นาที พักแป้งไว้ สามสิบ นาที นำออกมานวดต่อ สามถึงสี่ นาที และพักไว้ สามสิบ นาทีค่ะ โรยแป้งนวลลงบนภาชนะ เสร็จแล้วนำแป้งแบ่งเป็นก้อน ก้อนละ ห้าสิบ กรัม รีดแป้งที่แบ่งไว้ให้บางลง จากนั้นกรีดแป้งเป็นเส้น ทาน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกต แล้วรวบแป้งไว้เป็นตัวยู จากนั้นดึงและยืดแป้งพันเป็นวงกลม กดเบาๆพักไว้ สิบห้า นาที เทน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนำขึ้นตั้งไฟพอร้อน ใส่แป้งโรตีลงทอดจนสุกทั่ว ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะพร้อมเสิร์ฟค่ะ รับประทานคู่กับนมข้นหวานอร่อยเพลินได้ทั้งวันเลยค่ะ
อืม
อ่าอาจารย์ครับอ่า
อันนี้ส้มตำปู
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คือ
อ่าปลาแดดเดียว
ปลาแดดเดียวไปได้แล้วย่า
อาจารย์จิ้มเขาก่อนครับเฉดหัวไปไกลๆเลยอย่างนี้
เฉดหัวเลยใช่ไหม ไป
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้ยสนุกอ่ะ ชอบจังเลยอ่ะตายแล้วเก๋อ่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์
อันนี้เราเรียกว่าปลาแดดเดียวใช้ปลาอะไรคะ
ใช่ครับ
ส้มตำปูม้าเป็นปูม้าสด
ครับขึ้นมาจากสะพานปลาของเราเอง
โอ้ขึ้นมาเลยสดๆเลย
ใช่ ครับร้อนร้อนมาเลยครับร้อนร้อน
แล้วถ้าเกิดเราทานเสร็จแล้วไม่หมดเราก็ใส่ปิ่นโตกลับ
ครับผมใช่ครับแต่มีโตอาจารย์จะเล็กไปแล้วนะครับ
ใช่ไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปเอาที่รถฉันมีปิ่นโตใหญ่กว่านี้
ยินดีครับผม
เห็นไหมคุณผู้ชมรู้ไหมว่านอกบ้านอ่ะเขาบริการอาหารทันสมัยด้วยเทคโนโลยีขนาดนี้โอ้นั่งอยู่แต่กับบ้านไม่ออกไปไหนพอออกไปนะจะสั่งของกินยังไม่ได้เลยตายไม่อยากบอกก็ออกมานอกบ้านนะคุณเป็นไง
วันนี้สุขอย่างยิ่งที่ร้านสายลมที่นำร่องลดละเลิกพลาสติกแนะนำให้คุณผู้ชมนำกล่องใส่อาหารหรือปิ่นโตติดมาด้วยทุกครั้งเพราะถ้าอยากสั่งอาหารกลับบ้านทางร้านจะไม่มีถุงพลาสติกไว้คอยให้บริการที่นี่นอกจากอาหารอร่อยแล้วยังมีกิจกรรมศิลปะอีกเพียบโดยเฉพาะในวันเสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปสำหรับร้านอาหารเปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนคาเฟ่เปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เห็นไหมได้ภาพ เดี๋ยวจะไปใส่ตัวหนังสือสวัสดีวันจันทร์สีเหลืองสวัสดีวันอังคารสีชมพูไปโพสต์ให้เพื่อนๆเขาดูออกมากินนอกบ้านนะดูสิได้กินได้อาร์ตได้เทคโนโลยีแล้วยังมีภาพเซลฟี่และที่สำคัญโอ้ยเป็นคนดีนะรักสิ่งแวดล้อม <laughs> ไม่ใช่พลาสติกแต่ที่ปิ่นโตกินเสร็จแล้วก็ต้องล้าง ฉันว่าใส่ถุงพลาสติกกินแล้วทิ้งก็ได้แต่ไม่ดีแบบนี้ดีกว่ายอมล้างนะ วันนี้สุขอย่างยิ่งจะพาคุณผู้ชมไปไหว้อากงเซียนแปะ ไปเดินดูตลาดไปโน่นไปนี่โอ้ยเยอะแยะตามมาเถอะวัยอย่างพวกเราอ่ะห้ามกินเยอะอยากกินอะไรกินคำเดียวจำไว้ ขอบคุณจ้า ขอบอกต่อร้านนี้พ่อค้าหล่อตาสวยนี่ยะ
อืม
โอ้
<laughs>